สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับ กลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนะนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่ในเองนะครับ วันนี้ครับเรามาแจ้งกำหนดการกันสักเล็กน้อยนะครับผมนะเผื่อหลายๆคนเนี่ยตอนนี้เริ่มจะกังวลกันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างเองนะครับผมนะซึ่งหลักๆเลยครับก็คือในเรื่องของดาวตกนั่นเองนะครับผมนะอีเวนต์ดาวตกครับจบไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการในช่วงของอ่าการเก็บนะครับการเก็บค้อนอธิษฐานเนี่ยนะครับตอนนี้คือสิ้นสุดแล้วเนาะคนที่เก็บได้ทุกวันโดยที่ไม่พลาดไม่ขาดเลยเนี่ยจะได้อยู่ที่ หกร้อย พอดีเป๊ะนะครับผมนะส่วนถ้าใครที่ขาดบ้างนะครับแบบไม่ได้กดรับบ้างอะไรมันก็จะเหมือนผมครับก็คืออยู่แค่ประมาณนี้ อันนี้คือผมน่าจะไม่ได้กดรับประมาณ สอง วันครับคือทำภารกิจเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่ว่าลืมกดเข้ามารับซ้ำนะครับเพราะก็เลยแบบพลาดไป สอง วันเลยนะครับก็เลยพยายามเก็บให้มันได้ถึงให้มันสูงสุดนะครับนั่นก็คือ ห้าร้อย กว่าๆนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมนะแวะไปดูรางวัลกันนิดนึงนี่เลยรางวัล <laughs> ไม่ใช่รางวัลขอโทษอันนี้เออรางวัลต้องผมนี่อ่ารางวัลครับก็จะมีรางวัลที่หนึ่ง สอง สามเนาะนะครับเป็นรางวัลที่เราผ่านไปก่อนได้ไหมไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ได้ก็ต้องพูดถึงนะครับผมนะอ่ะฝนตกซะแล้วโอเคเสียงฝน ฝนตกซะดังเลยขออภัยด้วยนะถ้าแบบถ้ามันเข้าคลิปขออภัยด้วยนะครับเอ่อกบเก้าดาวสี่ตัวครับ ห้าพัน รูบี้ครับ แล้วก็เป็นกบเก้าดาวสองตัวนะครับ หนึ่งพัน รูบี้แล้วก็กบแล้วก็รางวัลที่สามเป็นกบแปดดาวหนึ่งตัวไอ้หนึ่งกบเก้าดาวหนึ่งตัวขอโทษนะครับรางวัลที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับเป็นกบเก้าดาวทั้งหมดเลยนะครับแถมมีรูบี้ด้วยก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเองก็อาจจะเล็งเอาไว้นะครับผมนะแต่ก็ใน ซี ไอ ดี ของผมเนี่ยนะครับที่ได้สูงสุดก็คือได้แค่เลยอ่ารางวัลที่สามนะครับนะเคยได้สูงสุดคือสอง ไอ ดี ครับในสี่นะนะครับที่ได้เป็นกบตัวเก้าดาวนะครับผมนะแต่ก็ยังไม่เคยได้รางวัลหนึ่งถึงสองเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะได้รางวัลที่เท่าไหร่กันบ้างสำหรับตัว ไอ ดี ของเราทั้งสี่ ไอ ดี นั่นเองนะครับผมนะรางวัลที่สี่ครับการันตีหนึ่งลุงครับการันตีหนึ่งลุงครับขอย้ำว่าถ้าใครอาจจะไม่เคยเล่นอีเวนต์นี้ครับการันตีหนึ่งลุงก็คือกบ hyper หนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นรางวัลอื่นๆครับจะเป็นตั๋วกาชาครับเป็นกบนะครับเป็นอีกประมาณเนี้ย คนหวังมากๆนะครับว่าจะได้ตั๋วกันโดยเยอะๆนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมนะคนที่เล่นดาวตกเนี่ยจะได้ตั๋วอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตั๋วนะอันนี้คือดวงดีนะถ้าใครแบบเปิดดาวตกแล้วดวงดีเนี่ยจะได้ตั๋วกาชาเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตั๋วนะครับนะอันนี้คือดวงดีเนาะส่วนถ้าใครดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยก็ได้แค่ สิบยี่สิบ ตั๋วนั่นเองอันนี้ก็คือแล้วจะดวงจริงนะครับผมนะส่วนพวกกบเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เยอะกันเท่าไหร่นะครับผมนะส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นขนนกนะครับเป็นเขี้ยวเป็นเพชรกันเนี่ยส่วนใหญ่เลยไอ้หนึ่งตั๋วเนี่ยส่วนใหญ่จะออกประมาณ สิบยี่สิบ อันนะครับแล้วก็ไอ้ตรงสิบตั๋วเนี่ยบางทีก็ออกอันสองอันนะครับของแต่ละ ไอ ดี นั่นเองนะครับผมนะมาดูทางฝั่งของเวลากันบ้างครับว่าเฮ้ยเวลาเนี่ยมันเมื่อไหร่นะครับสำหรับการรับของรางวัลตรงนี้เนาะนะครับมาดูกันเลยนี่เลยครับตอนนี้เนี่ยก็คือเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการเก็บค้อนอธิษฐานครับก็คือตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับจนถึงตอนนี้เอ้ยไม่ใช่พฤษภาดิกรกฎาคมใช่ไหมจนถึงตอนนี้คือสิงหาคมนะครับก็เก็บไปกันจนครบแล้วแหละนะครับผมนะต่อไปแล้วก็คือเป็นช่วงของการสุ่มรางวัลครับ สิบสองถึงสิบห้า เนาะนะครับแล้วก็เช้าวันที่สิบห้าครับย้ำว่ารับของรางวัลนะครับเช้าวันที่สิบห้า สิบโมงเช้าครับใครอยากรับรางวัลดาวตกเนี่ยนะครับวันที่สิบห้า เปิดเกมมาเลยครับตอนเช้า สิบโมงเช้าแล้วก็กดมาทุบดาวตกได้เลยนะครับผมนะก็จะได้ของของรางวัลกันไปนะครับใครขยันก็จะได้ของดีจริงหรือเปล่าหรือ ไอ ดี ที่เปิดได้น้อยจะดวงดีอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคอยแบบเดี๋ยวผมจะ อ่าเขาเรียกว่านะอัดคลิปนะครับทั้งสอง ไอ ดี นะครับนะแล้วก็ ไอ ดี สี่ เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะเปิดไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาแจกไงนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทันนะครับผมนะผมก็เลยน่าจะเปิดก่อนแหละนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองคลิปนะครับคลิปแรกก็จะเป็น ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง แล้วก็คลิปที่สองก็เป็น ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ เนาะนะครับในการเปิดดาวตกนะครับอาจจะไม่ได้มาไลฟ์นะครับแต่ถ้ามาไลฟ์เนี่ยก็จะได้เห็นกันเลยแบบเฮ้ยเรามาไลฟ์แบบเปิดดาวตกสี่ ไอ ดี เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเฮ้ยจะว่างมาไลฟ์ไหมนั่นเองนะครับผมนะในวันที่สิบห้าก็กดติดตามมาไว้แล้วกันนะครับผมนะ ต่อไปครับอีเวนท์ที่จะมาต่อครับแน่นอนว่าโอ้โหดาวตกมาปั๊บนะครับผมนะดาวตกไปปั๊บสิ่งที่จะมาต่อไปเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับอีเวนท์ที่มารองรับครับก็คือนี่เลยนี่นะครับนะตัว บิงโกนะครับห้าคูณห้าอีกแล้วครับบิงโก อ่าบิงโกฉลองครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีครึ่งครับเป็นอีเวนท์ที่มาล่วงหน้านะครับนะเป็นอีเวนท์ที่มาล่วงหน้าเนาะนะครับจนถึงนู่นเลยกลางเดือนหน้าเลยนะครับผมเนาะเล่นกันแบบยาวๆเลยเนาะตั้งแต่กลางเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้าครับก็คือเข้าสู่ช่วงฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับตัวอีเวนต์นี้นะครับก็ได้ ruby ผมว่า ruby ก็ไม่น่าต่างจากรอบที่แล้วครับก็น่าจะราวๆเอ่อห้าสิบประมาณนี้นะครับห้าสิบ ร้อยหนึ่งไม่น่าเกินนี้ครับสำหรับตัวอ่า ruby นะครับก็น่าน่าจะได้แบบประมาณนี้ไม่น่าจะเยอะกว่านี้เนาะตัวกาชานะครับก็ไม่เกินห้าสิบครับที่อ่าตามครั้งที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็มีกบ มีกบนะครับ hyper ultra แล้วก็กบแปดดาวนะครับไม่มีกบเก้าดาวเนาะอันนี้มันมันอันนี้มันด็อกเลิกอันนี้มันด็อกเตอร์เลียวนาร์ดนะไม่ใช่ไม่ใช่กบเนาะ เอ๊ะก็เป็นกบนี่ <laughs> เราหมายถึงกบแดงเก้าดาวนะครับนะอันนี้คือเป็นด็อกเตอร์เลียวนาร์ดเก้าดาวเฉยๆนะครับผมนะก็ของรางวัลก็ประมาณนี้ครับเสียใจเหมือนกันนะตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ยเขาจะแจกไอตัว อ่าชิ้นส่วนพรสวรรค์นะครับเนาะไอเป็นชิ้นส่วนกบพรสวรรค์เนี่ยผมนึกว่าเขาจะมาแจกในอีเวนต์นี้ซะอีกนะครับผมในรอบนี้แต่กลายเป็นว่าโอ้โหไม่มีแจกเลยอย่างน้อยผมว่าเขาน่าจะมีแจกสักอันนึงในเนี้ยนะครับเนาะชิ้นส่วนพรสวรรค์นะครับใน Ranger Pass ตัวนี้ถ้าใครเติมก็จะได้สามอันในเดือนนี้แล้วก็อีกสามอันในเดือนหน้านะครับก็เป็นหกแล้วนะครับก็ใช้เวลาเวลาเนี่ยราวๆประมาณสี่เดือนนะครับผมนะในการเก็บถ้าเกมเนี่ยไม่ได้แจกตัวชิ้นส่วนเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะหรือเกมไม่ได้แจกกบเนาะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเหมือนกันว่าถ้าเป็นฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งเนี่ยนะครับอีเวนต์ใหญ่ขนาดนี้เกมเขาจะแจกทางฝั่งของชิ้นส่วนกบพรสวรรค์ไหมอืมจริงๆแล้วก็น่าจะแจกเนาะนะครับเป็นแบบเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เล่นอะไรเงี้ย อัปเดตใหม่มาแล้วคือหายากแบบหายากเกินตัวนึงเนี่ยใช้เวลาสี่เดือนถ้าเป็นแบบทำให้ max ขั้นสี่ตัวนึงเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาเป็นปีอะนะครับกว่าเราจะทำให้มัน max ได้ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมนะก็หวังว่าเขาจะแจกอาจจะเป็นในแจกแบบอีเวนต์พิเศษก็ได้ครับอาจจะเป็นแบบตาราง login ของแบบสามสิบวันนะครับหรือจะเป็นใน LINE Game Club ก็ได้นะครับผมนะที่เป็นแบบกดพร้อมสอนตอนนั้นที่อาจจะไปแจกได้นะครับก็ต้องรอดูกันก่อนว่าเขาจะมีแจกกันไหมเดือนหน้านะครับถ้าเดือนหน้าไม่มีแจกไอ้พวกชิ้นส่วนกบพรสวรรค์เลยเนี่ยก็ ก็ก็งอมเหมือนกัน <laughs> คือเราก็อยากได้นะครับด้วยด้วยแบบตอนนี้เนี่ยเราได้ power มาแล้วนะครับผมนะทำให้เราอยากจะอัพ power ให้เป็นขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วเพื่อเอาความสามารถของเขาที่แบบมันเป็นแบบอะไรนะที่มัน โจมตีใส่พวกเปลี่ยนร่างกับตัว summon เนี่ยได้แรงขึ้นนะครับผมนะผมก็อยากได้ตรงนั้นเพื่อมาทดสอบเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับผมนะแล้วก็เดือนหน้าครับกันยายนนะครับฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งเนี่ยเหมือนมีแววว่าเขาจะบวก นะครับพวกพรสวรรค์นี่ให้กับตัว Ranger ย้อนหลังด้วยในปีนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เดือนหน้าเนี่ยเขาจะบวกให้กับตัวไหนนะครับนะซึ่งแน่ๆผมว่าบาวช้างน่ะมาแน่ๆแล้วนะครับ น่าจะเป็นทางฝั่งของแสงมืดทั้งหมดแหละนะครับแสงมืดกับตัวปกติทั้งหมดนะครับที่มาตั้งแต่ต้นปีนะครับเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วครับส่วนทั้งเรื่องของไอตัวโคลาโบเนี่ยผมว่ายังไม่มีนะครับผมว่าพรสวรรค์ของโคลาโบในของปีนี้เนี่ยที่ยังไม่ได้รับเนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะเพิ่มครับผมว่าไม่น่าจะมีการคุยกันล่วงหน้าเอาไว้ทำให้ต่อจากนี้ไปนะครับถึงจะมีทางฝั่งของพรสวรรค์เท่านั้นครับสำหรับโคลาโบเนาะถ้าเป็นโคลาโบก่อนนั้นเนี่ยของปีนี้นะครับตั้งแต่เดือนกุมภามาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีพรสวรรค์นะครับผมนะก็ตามนั้นครับ ก็น่าเสียดายนะทางฝั่งของมาซิลเองเซนคูเองนะครับมันก็มันมันมันก็ดีอะนะครับทางฝั่งของไอตัวชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ ไทโยอะ นี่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 ชิออนไอชิออนนะครับทางฝั่งของชิออนกับไทโยเนี่ยก็ยังเป็นคู่ที่ค่อนข้างแกร่งอยู่นะครับผมนะถ้าได้แบบพรสวรรค์เข้ามาเพิ่มเนี่ยผมว่ามันน่าจะเก่งได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าเฮ้ยเขาจะ อัพมาให้เราเพิ่มไหมสำหรับตัวนี้เนาะนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ stage วิ่งนะครับนะเอาเกียร์เต็ม <laughs> stage วิ่งนะครับก็จะจบเหมือนกันนะครับเนาะอีกสองวันครับสิบเจ็ดอ่า stage วิ่งจะจบวันที่สิบสี่นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับตั๋วกาชากันยาวๆครับ เอ่อถ้าถามว่าในเรื่องของตู้กาชาเพิ่มเหล็กคู่เทพเนี่ยจะมาเลยไหมยังไม่มาครับ ผมว่าไอตัวคู่เทพเนี่ยน่าจะมาอีกรอบหนึ่งก็นู่นเลยครับช่วงประมาณยี่สิบกว่าๆเลยนะครับหรือช่วงปลายเดือนเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเปิดนะครับตัวทางฝั่งของ Power แล้วก็ตัวเดนจิเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอก่อนนะครับแบบเป็นตู้คู่เทพนะนะครับนะส่วนในรอบต่อไปเนี่ยนะครับผมว่าสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่แยกมานะครับผมนะเป็นคู่เดิมแหละคู่แยกที่เคยมาตอนแรกๆนะครับผมนะน่าจะเป็นคู่นั้นเนาะ เดี๋ยวนะถ้าเราได้ดาวตกเนี่ยสักห้าสิบตัวนะครับเราได้ stage วิ่งสักยี่สิบตัวนะครับเราได้จากไอตัวบิงโกอีกนะครับอีกสักสิบยี่สิบตัวเนี่ยเฮ้ยเราก็ได้ตั๋วเยอะเหมือนกันนะครับทำให้เดือนนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะเปิดการันตีหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับตัวเรนเจอร์เนี่ยเฮ้ยมันมีโอกาสได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่ดองมานานหรือแบบใช้ตั๋วในการเปิดกาชามาเยอะนะครับผมนะก็สามารถรับตั๋วได้อีกหลายที่เลยเพื่อที่จะเอามาเปิดกาชาในรอบนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมต้องลองคำนวณดูก่อนครับจริงๆแล้วผมก็อยากได้ตัวเดนจิอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะต้องคำนวณดูก่อนว่าเฮ้ยดาวตกเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่สมมติว่าถ้าดาวตกได้มาสัก สี่สิบห้าสิบ ใบอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะเปิดได้เยอะขึ้นนะครับผมนะทั้งฝั่งของ stage วิ่งอีกนะครับผมนะแล้วก็บิงโกอีกนะครับเรียกได้ว่าแบบเอ้ยมีตั๋วที่อ่าเราเนี่ยสามารถเก็บได้หาได้ได้อีกเยอะเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตอบคำถามที่เอ่อ LINE Ranger Official Account อีกนะครับแล้วก็จะมีอีกนะครับตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดครับเกมได้แจก Login Surprise <laughs> เอออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น Login Surprise ของไอตัวเว็บไซต์โคโลโบไหมนะครับที่อ่าที่เราไปกดเล่นมินิเกมในเว็บไซต์กันนะใช่อันนี้หรือเปล่าหนึ่งร้อย ruby ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่นะครับผมนะอยู่ๆก็เฮ้ย login surprise แจก ruby เข้ามานะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะก็ขอให้ไม่ใช่อันนั้นละกันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้สองร้อย ruby เลยเองนะครับผมนะอ่ะเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอกเซิร์ฟทุกเซิร์ฟแหละนะครับน่าจะได้เป็นหนึ่งร้อย ruby เท่ากันนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะจะเหมือนคลิปหน้าสคริปต์นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย